มันออกเลย ขอกำลังใจเรียนเป็นกำลังใจให้นะครับ น้องชื่ออะไร น้องชื่อเตง <laughs> นึกว่าเล่นเพลงนึกว่าเล่นที่แบบเพลงที่แบบเพลงรับน้องอ่ะน้องชื่ออะไรนะถามผม
กล้วยไม่ม่วง
จริงก็ไม่เห็น แต่ถ้าอยู่ว่านก็คือเสียดาย เอ้ยใส่น้ำจิ้มไง ใส่แค่น้ำ
ขอโทษต่อไปครับ นี่ขนมอะไรนะครับ
มัน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ซื้อมาเพิ่มให้นะครับ ทายสิไม่ต้องออมค้อมของจริงหรือปลอมที่อยู่ข้างใน ใครอ่ะใครอ่ะ เฉลย ไหนอ่ะไหนอ่ะหมดยัง ขอย้ำว่าทุกคนทุกอังคารอร่อยจริงคุ้มชัวร์ confirm ที่ เค เอฟ ซี
ไปแล้วเราอยากรู้วิธีการเก็บเกี่ยวบ้างนะครับเดี๋ยวเราสองคนไปลองผ่าทุเรียนกันดู ไป
อ่าโอเคงั้นเราจะมาแข่งเกมกันเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับราชาผลไม้ที่ที่คริสเป็นเมน
ซึ่งเกมก็คือแข่งกันปอกทุเรียน
อ่า
คุณพอจะเดาได้หรือยังครับว่าคุณจะเริ่มผ่าจากตรงไหนก่อน
อ่าอันนี้อันนี้ลูกอันนี้ภูหนึ่งถูกไหม
อ่าภูหนึ่งงั้น
มัน เนี่ยมันอูมขึ้นมาตรงนี้
คือต้องมีการตรงอย่างนี้แน่นอนอ่ะโอเค
พี่ผมวันนี้มันคม
อ่ะประมาณนี้
นี่ผมมันไม่ค่อยคมอ่ะ
ก็ต้องปาดไปร่องหนึ่งร่องใหม่
ไม่ใช่ไม่ได้หั่นตรงนี้
อ่า เฮ้ยดีนะ
โอ้ ลูกนี้มันยังภูใหญ่อ่ะทำไมของหนูมันทำไมของหนูมันภูจ้อยๆอ่ะ เอานี่การฉีกเรียนเหรอ
นะครับลูกค้าครับลูกค้าครับเรียบร้อยอ่า
ภารกิจก็คือชั่งน้ำหนักครับว่าทุเรียนที่แกะมาแล้วของใครหนักกว่ากันครับ
ไม่แต่ผมคิดลูกใหญ่กว่าเว้ยสูพี่ว่าสูสีพี่ว่าสูสี อุ้ย
ไม่ว่าพี่เตจะชั่งเท่าไหร่ผมนะ
เฮ้ยไหนบอกว่าจะตกพี่เข้าด้อมไง
ไม่ใช่ชิ้นนี้ไม่อร่อย
ขอนิดนึงนะ
อันนี้คือ the best ที่สุด
ขอลองนิดนึงนะ ผมผมเป็นคนไม่กินเลย ผมเลยจะมาเปิดใจอยากเริ่มต้นใหม่กับทุเรียนอีกครั้ง
อร่อย อร่อย มันอร่อย พี่มันอร่อยจริงๆถ้าเกิดแช่ตู้เย็นนะ คือแม่งที่สุดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพอแบบตรงปลายลิ้นพอกลืนเข้าไปแล้วมันมีเฮ้ย
เข้าใจป่ะมัน จะเปรี้ยวไปมันจะเปรี้ยวไป
โดนตก
มันจะเปรี้ยวไปมันจะเปรี้ยวไป
เฮ้ยยังยังหรอก มังคุดนี่มันเมนเธอมันจะเป็นเมนเธออยู่นะ แต่จะโดนเมนใหม่จะเป็นเหนือเมนเหนือ
ผ่านแล้วผ่านเย้ โดนตกโดนตก
คุณภาษาเกาหลีก็ได้
คนนี้คนนี้
ภาษาเกาหลีได้เกาหลีได้
พี่ชายโอปป้า อากาศ อบอ้าว
ร้อน ร้อนเออไปนะไปไป เกาหลีคุณก็พูดได้ พี่ชาย
โอปป้า
ร้อน
อบอ้าว
ไก่
อบโอ่ง กุ้งอบวุ้นเส้น บอกแล้วตอบอบโอ่ง
เก็บดีแสดงว่าเราเก็บดี
ใช่
อ่ะ น้ำมัน
เบตงอยู่ยะลาทุกคนทุกคนเบตงอยู่ยะลา
อ๋อเหรอขอโทษครับขอโทษครับเบตงยะลาใช่ไหม
ใช่
เออ ออฟมั่วครับทุกคน
อ๋อ
แต่ว่ามีคนทำน้ำมันหกแล้วหนึ่ง
ใครอ่ะ
เอาใหม่
ไปเป็นไง
ทีจะเทดันปิด ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะครับ ฮะ ฮะ
ว้ายรั่ว ต้องซอยแฮมด้วย
ใส่น้ำมันเสร็จปุ๊บพอน้ำมันเราเริ่มเดือด เราก็จะใส่กะปิลงไป โอ้ยกระเด็นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย กระติกเสียเออ กระเด็น ทุกคนพอจินตนาการออกไหมครับเวลากะปิมันผัดมันจะเป็นยังไงมันจะมีกลิ่นหน่อยนะ เสร็จแล้วก็เอาขึ้น โอ๊ย
รอของผมแป๊บนึงก่อนเถอะทุกคนเดี๋ยวจะหนาว
ทำไมปุ่มที่มันกดมันร้อนขนาดนี้
โอ้ยมันไม่ฟังกูเลยเว้ย แต่ละคน
ตั้งใจอยู่เพื่อนตั้งใจทำทำกับข้าวอยู่
โอเค
โอเค
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาข้าวมา
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาชาร์จ
นี่ผมทำแบบเชฟแบบเชฟตามแบบสตรีทฟู้ดเขาจะทำดังๆเร็วๆเลอะๆเนี่ยคือเสน่ห์ของสตรีทฟู้ดล่ะ อืม ทุกคนแล้วก็เอาข้าวที่เรา ตากลมไว้ตั้งพักนึงละเอาลงไปผัดดีป่ะทุกคนว่า ลองดูได้ป่ะ เอาดีกว่าผัดดีกว่า ให้มันมีกลิ่นหอมๆกะปิอ่ะเก็ตป่ะ คนอื่นเป็นไงบ้างถึงไหนแล้วฮะ
จะบึ้มไปเนี่ย
เบคอนยังไม่เกรียมเลยครับ
ทุกคนมาหนึ่งนะอ่ะ ชวนคุยสิ
มีแต่คนบอกว่าสงสารพี่เตพี่เตระวังจะกินได้ไหมคุณเต เตรอดไหมคะเนี่ย
ก็ว่ากะปิหายไปไหนหมด
อาหารที่พี่ออฟทำจะกินได้ไหมคะ
กะปิติดอยู่ตรงนี้ ซ้อมแข่งมาสเตอร์เชฟ
อันนี้คือสภาพก่อนเข้าไมโครเวฟนะครับนี่ดูขนมปังผมเดี๋ยวไปอบ
เออมัน ไล่เมนูแค่แซนด์วิชนั่นน่ะทำนานขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่เสร็จแล้วอันแรกอีเง่า
โอเคโอเคโอเคนี่นี่ไข่ต้ม
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน อยากให้เห็นแบบอยากให้มี GoPro อยู่ตรงหน้าเนี่ยมากเลยอ่ะเพราะว่า
เออ
ดี ของผมกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากบอกเลยว่าเมนูของวันนี้หน้าตาดีสุด
ผู้ของผมน่าจะดีสุดจ้ะ
ของผมจ้ะ
อันนี้ขอกินครึ่งหมูลงไป
โรยกาก เฮ้ยเพื่อน เขายังไม่ได้กินกันเลยยังไม่ได้คัดฉากเลยข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอ่ะ
เฮ้ยเหรอ
ให้ดูอ่ะ
ผักชีเหี่ยวมากค่ะ
เดี๋ยวผมเอาภาพมือถือมาดู
ผักชีเหี่ยวไม่ไหว
ก็มันรอนานอ่ะ เฮ้ยผมน่ากินว่ะ
หมายถึงอาหารแล้วครับ
ผมลองถ่ายรูปเลยปะ ผมเองอ่ะ
อ๋อโอเคน่ารัก
นี่ของฉันสวยไหมเธอเธอดูเลยเธอดูของฉัน
สวยครับอ้าวแล้วไหนพวกมะเขือเทศที่คุณเตรียมมา
เอาใหม่ถ่ายรูป
อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อ๋อ
แม่ผมขอให้ผมดูผมอีกทีได้ไหมทุกคน
น่าจะแบบ
น่าทานเนอะ
พี่เตทำครัวในสนามรบหรือเปล่าคะ
อร่อย
น่ารักอ่ะ
พูดกับใครวะ
และอันนี้งั้นกดระหว่างรอคุณอาร์มเสร็จนิดนึงในในกรณีที่ของผมเนี่ยกินไม่ได้จริงๆผมมีหนึ่งเมนูที่เตรียมสำรองไว้นั่นคือเมนูอะไรรู้ไหมครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ที่แม่ของเพื่อนรักส่งมาให้ บะจ่างแม่
บาจางอุ้ยอันนี้เลิศ เลิศอันนี้เลิศ